พยายามกับดักกันครับพี่น้อง ผมใส่ไว้ สามสี่ลังเนาะ เมื่อวานนี้เนาะเพราะ ฝนตกพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ตกอยู่เนาะตอนเช้าๆเลยเนี่ย บ่รู้ว่าติดบ่ติดเนาะ เบื้องล่างแลกันครับ อืม อืมพี่น้อง ทองขาววะ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วพี่น้องมันม่านเลยเนาะ ฝนตกก็ยังกินอยู่เนาะ นึกพวกนึกว่ามันลงกินนี่ กินมันต้นพี่น้อง ไปเบื้องล่างต่อไปครับ เขาคือวางไว้แถวนี้ก่อนไปเรื่อยเลย น้อง หนูน้อยพี่น้องเลย เฮ้ยโตบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง มีแต่หนูน้อยปะ ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เก็บบ่ได้เนาะพี่น้องน้อยหนึ่งติดตรงแข้วมันพอดีเนาะ ตรงฟันมันเนาะ โตใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้โถ ใหญ่เติบอยู่เลยพี่น้อง